โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน Roblox Map sol'rng นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมา reroll กันต่อนะครับ แต่จะเป็นการเร่ง speed คลิปแทนนะ ก็อ่ะ ไปได้ของชิ้นใหม่มา ซึ่งมันเป็นถุงมือนะครับ ถุงมือที่ผมได้มานั้นจะบวก lucky 25% นะครับ ส่วนวิธีการได้ครับนี่ครับ อ่ะ วิธีการได้เดี๋ยวขอนอกคลิป เอ้ยไม่ใช่ดิ ขอนอกเรื่องก่อนนะ วิธีการได้นะครับ ให้เรา ยังไงอะเอาคนดู มันเหมือนจะดูไม่ได้แฮะ ก็คือผม craft ไปแล้วมันเลยไม่สามารถดูได้ว่าเราต้องใช้อะไรในการ craft ก็ขออภัยนะครับ อ่ะ อย่างสำคัญเลยครับที่เราต้องมีก็คือ gear basic นะครับ ในการมา craft ของชิ้นที่สองที่ผมยังเอ้ยที่ผมบอกอ่ะเออนะครับก็นั่นแหละนะดูไม่ได้เพราะผมทำไปแล้วนะ โอเคไป ก็เดี๋ยวเอฟเฟกโอเคเอฟเฟกยังไม่หายนะครับนึกว่าหายไปแล้ว โอเคก็เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นการเร่ง speed คลิปเนาะเพราะว่ายังไงอะจะได้แบบ reroll นะครับ โอเคก็ไปกันเลย โอเคก็มาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมไป reroll มานะครับ ก็ได้เป็นอันนี้มาแทนนะ คือโอ้เอามาทำไมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวแต่ขอดูก่อนนะว่ามันเป็นวัตถุดิบของถุงมือชิ้นไหนหรือเปล่านะ คือไป reroll มาได้เป็นอันนี้แทนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เดี๋ยวไม่มีหรอ ช่างมันแล้วกันเนาะก็ถือว่าเก็บไว้แล้วกันนะฮะในเมื่อไม่มีอันไหนใช้ได้ อ่ะโอเคคนดูก็หลังจากที่ผม reroll ไปสักพักนะครับก็นั่นแหละ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหลังจากการ reroll แบบโอ้โห เกลืออีกแล้วนะครับ ได้เป็นอันนี้มาแทน1 ใน 3แล้วก็ถือว่าไม่ก็ดีนะนะครับก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามครับโอเคก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบาย